สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะ เจอกันตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง สิบ นาทีฮะทักทายทุกคนนะภาคกลางวัน แสดงว่าวันนี้เราจะต้องเจอกัน สอง คลิปแน่นอนอ่าถูกต้องแล้วครับ ยังคงมีการทดสอบการ test นะฮะ shakedown test ที่เซปัง circuit มาเลเซีย ฝนก็น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่แน่นะว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์เดี๋ยวผมจะ นำเรื่องราวของการ test ในวันที่สองเนี่ยมาเล่าก็เช่นเคยครับประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มไม่เกินนั้น แต่ทักทายทุกคนในช่วงบ่ายช่วงกลางวันกันก่อนนะฮะเลอะเทอะนิดนึงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมารู้จักมาติดตามผมในคลิปแรกก็อาจจะมีความคิดว่าโอ้โหนะนี่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยมาคุยเรื่องราวของรถแข่งมันใช่เหรออ่า แต่คนไหนที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้จักตัวตนผมชัดเจนแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็มักจะบอกว่าทำไมไม่ใส่เสื้ออย่างนั้นทำไมไม่แต่งตัวดูดีทำไมไว้ผมไว้หนวดทำไมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันโคตรรำคาญเลยนะแต่ พวกเหล่านั้นไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะหนีหายล้มหายตายจากผมไปหมดแล้วล่ะนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะที่อยู่กันตรงนี้สิ่งที่คุณจะเสพก็คือหน้าตาหล่อหน้าตาเท่ผมไม่มีให้คุณหรอกแต่ข้อมูลวิธีการนำเสนอต่างๆความเป็นตัวตนของผมผมมีเต็มร้อยรับได้ตรงนั้นก็ รับไปรับไม่ได้ก็ถือว่าปล่อยผ่านก็ได้มั้งเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวคุยกับเรื่องราวของน้องก้อง สมเกียรติจันทรากันหน่อยนึงหลายๆท่านอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะนะครับทำไมพี่ปุ้ยไม่ไม่ค่อยได้คุยถึงเรื่องราวของเขาผมเองยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรนัก เหตุผลเพราะว่าอะไรทุกคนน่าจะทราบกันดีใช่ไหมครับก้องเองก็อาจจะไม่มีพื้นที่ในสื่อให้ได้ติดตามผมเองก็อยู่ตั้งขอนแก่นแบบนี้ผมจะไปไม่มี connection อะไรเลยนะฮะจะไปติดต่อไปคุยจะเอาข้อมูลมาจากไหนแต่วันนี้ผมจะคุยเรื่องราวของ นักแข่งไทยนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศคนนี้เนี่ยนะฮะ ในมุมมองส่วนตัวนะครับเปรียบเทียบว่าในเส้นทางของก้องในปีนี้ยังคงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก้อง สมเกียรติถือว่าเป็นนักแข่งที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการสองล้อวงการรถแข่งบ้านเราแบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับในปีที่ผ่านมากับผลงานที่โคตรจะปังต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก้องแม้อาจจะมีเส้นทางในการแข่งขัน โมโตทู เนี่ยมาหลายปีแล้วนะฮะแต่ก็เพิ่งที่จะมาปังในปีที่แล้ว อ่าด้วยชัยชนะด้วยโพเดียมด้วยเรื่องราวต่างๆหลายๆคนนั้นไม่รู้จัก MotoGP เลยครับไม่ได้สนใจรถแข่งด้วยอาจจะบอกว่างั้นงั้นงั้นอย่างเงี้ยก็คงจะมองว่าคนที่ชอบรถแข่งน่าจะเป็นคนอีกประเภทหนึ่งตีคำนิยามความหมายโน่นนี่นั่นไปแต่พอเห็นธงไตรรงค์นะครับโบกสะบัดในโพเดียมในชัยชนะ ด้วยฝีไม้ลายมือของนักแข่งหมายเลขสามสิบห้าคนนี้ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยคนไทยไม่ธรรมดานะเว้ยนะฮะคนไทยก็ไปถึงเวทีระดับโลกได้ในวงการรถแข่งซึ่งปกติวงการรถแข่งโดยเฉพาะสองล้อเนี่ย บ้านเราก็ แทบที่จะแบบว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับเอาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นระดับ ภาคพื้นเอเชียก็ยังพอที่จะโอเคละยังไปได้ แต่ถ้าพูดถึงระดับโลกจริงๆเนี่ยนั่นถือว่าก้องเป็นตัวจุดนะฮะตัวจุดประกายให้กับ คนที่ไม่ค่อยได้สนใจกีฬาแห่งโลกความเร็วเนี่ยได้หันกลับมาบอกว่าคนไทยก็ถือว่ามี ความสามารถไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันนะในภูมิภาคใกล้ๆเคียงกันเนี่ยใช่ไหมแล้วก้องเองก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนนะฮะที่ อยากจะเป็นนักแข่ง นะครับอยากจะทำตัวเองให้มันถูกต้องก็คือเป็นนักแข่งแต่ไม่ใช่ว่าไปอาศัยพื้นที่ตามถนนสาธารณะตามอะไรที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากครับผมชื่นชมนะฮะอ่า Honda เขาก็ถือว่าเห็นความสำคัญของตรงนี้ก็เรียกว่าเฟ้นหาเด็กๆเยาวชนเนี่ยมาปั้นนะครับมาเข้าค่ายเข้าอะไรเป็น academy เป็นอะไรแล้วก็เรียนรู้ทักษะให้มันถูกต้องซึ่งก้องก็เติบโตมาจากตรงนั้นแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นนะฮะว่า ถ้าเราเจ๋งจริง ถ้าเรามีของจริงในตัวเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนสนับสนุนเองละไม่ต้องห่วงตรงนั้นแล้วก็น้องๆมือใหม่หลายๆคนก็สอบถามผมมาว่าอยากจะเจริญรอยตามพี่ก้องเนี่ยนะครับว่าทำยังไงดีนะฮะก็ ให้ไปติดต่อกับ Honda เลยนะครับ Honda ประเทศไทยน่าจะหาไม่ยากหรอกมั้งเบอร์โทรศัพท์ตาม Google ตามอะไรเนี่ย search เข้าไปหรือถ้าจะเป็นค่าย Yamaha ก็น่าจะมีนะฮะเอาเป็นผมก็เห็น Yamaha กับ Honda นะครับที่มีโครงการดีๆสำหรับเยาวชนเนี่ยนะครับหาเบอร์โทรแล้วก็ คุยโทรนะติดต่อกันเข้าไปเลยเนาะ ก้อง สมเกียรติในปีที่แล้วนะครับฟอร์มก็ปังปุริเย่มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยทีเดียวนะฮะกับการที่ชัยชนะเกิดขึ้นกับเจ้าตัวที่อินโดนีเซียครับก็ถือว่าเป็นสนามใหม่นะฮะใน MotoGP ใน โมโต ทู ใน โมโต ทรี ด้วยเนี่ย แล้วก็ก้องก็เป็นตัวเปิด ดังนั้นชื่อของก้องก็จะจารึกอยู่ว่าเป็นนักแข่งคนแรกนะครับที่ชนะได้ในสนามนี้ อ่าไม่เบาเลยนะฮะเป็นนักแข่งคนแรกย้ำนะครับคือก่อนหน้านั้นอาจจะเป็น World Superbike ที่ที่มามาเปิดซิงก่อนแล้วมานาฬิกาเนี่ยแต่ถ้าเป็นในรายการ MotoGP โมโต ทรี โมโต ทู เนี่ยก้องถือว่าเป็นคนแรกที่เปิดซิงที่ที่นี่นะฮะชัยชนะ หลังจากนั้นมาก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปพลาดก็คือจะพลาดเพราะว่าตัวเองพลาดเพราะว่าคนอื่นทำให้ล้มพลาดเพราะอะไรก็แล้วแต่ก็คือสามสนามไม่มีคะแนนติดเลยครับหลังจากนั้น แล้วก็กลับมาแข็งแกร่งด้วยนะฮะการมีโพเดียม นะฮะแล้วก็ จบชัยชนะ จบการแข่งขันคะแนนสะสมเนี่ยด้วยอันดับที่สิบติด top สิบฮะ top สิบเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะฮะ โมโต ทู เนี่ยมันนักแข่งเกือบเกือบสามสิบคนน่ะ ดังนั้นก้องติด top สิบได้เนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่ดีงามมากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีในหลายสนามเหมือนกันนะครับอ่าก็พลาดไปอย่างที่บุรีรัมย์บ้านเราเนี่ยน่าจะแบบว่า อ่าสร้างความเสียใจเสียดายให้กับแฟนๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะกับการที่โชว์ฟอร์มขั้นเทพมาตลอดสองวัน แล้วก็วันที่สามก็มาพลาดออกนำตั้งแต่ช่วงแรกนะครับแล้วก็ผ่านไปแค่ไม่กี่รอบก็พลาดล้มไปแล้วก็ออกจากการแข่งขันไปแต่คะแนนสะสมก็เกือบจะตามโจโรเบิร์ตทันในอันดับที่เก้านะครับเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ แต้มไม่เกินนี้อ่านะฮะ แล้วก็เกือบที่จะโดนอันดับที่สิบเอ็ดไล่ทันอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วในปีนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ยังคงคาดหวังกับนักแข่งของไทยรายนี้นะครับว่าจะพอที่จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ก้องเนี่ยขยับคะแนนสะสมขึ้นไปให้มากกว่านี้หน่อยอ่าติด top ห้า top หกเป็นไปได้ไหม ผมขอไล่เรียงดูรายชื่อของนักแข่งในปีนี้ก่อนดีกว่านะฮะว่า นักแข่งที่อาจจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของก้องเนี่ยน่าจะมีใครยังไงกันบ้างอ่ะคนแรกนึกไม่ต้องไปนึกไกลนะฮะไอโอกุระครับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ทั้งคู่แม้ว่าจะซีย้ำปึ๊กกันแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ในสนามก็ไม่มีใครยอมใครแน่ๆล่ะ หลายครั้งหลายคราวที่ทั้งคู่ทั้งสามห้าทั้งเจ็ดเก้าเนี่ย battle กันมันก็มันเร้าใจนะฮะหลายคนแบบว่าลุ้นกลัวว่าจะเกี่ยวกันล้มนะไอโอกุระยังคงเป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับแชมป์โลกที่หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายในปีที่แล้วเนี่ยมันนิดเดียวจริงๆนะฮะโอกาสนะ ดังนั้นก็คือไอโอกุระนะครับก็ แต่ทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่า เรื่องของ โมโตทู เนี่ย โดยเฉพาะทีม Honda Asia ของต้นสังกัดของก้องเนี่ยถ้าคนหนึ่งดีอีกคนหนึ่งก็ต้องดีตามกันถ้าไม่ดีก็ไม่ดีเลย ดังนั้นในเมื่อไอน่าจะมีโอกาสอยู่ดังนั้นก้องก็จะต้องมีโอกาสไปด้วยเหมือนกันนะฮะ คนที่สองนะครับนักแข่งที่ไม่เคยชนะเลยในปีที่แล้วแต่โพเดียมเพียบมากเลยฮะอ่านะครับอ่านักแข่งที่มีรอยสักเป็นจุดเด่นนะฮะ ไม่ต้องถามว่าจุดเด่นตรงไหนน่าจะจุดเด่นทั้งตัวนะครับอารอนคาเนตฮะ คาเนตเองไม่ชนะก็จริงแต่โพเดียมอย่างที่ผมบอกห้า สอง สามนี่เพียบกันเลยทีเดียวนะเฉียดไปเฉียดมา ดังนั้นในปีนี้ยังคงเรียกว่ามีเส้นทางที่ได้ลุ้นกันได้แก้มือกันอีกแน่ๆนะฮะ ใครอีกคนหนึ่ง เปโดรอาคอสตาครับเปโดรอาคอสตาเป็นนักแข่งที่อาจจะเรียกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างหวือหวาแต่ พอมาในต้นฤดูกาลเนี่ยแป๊กเยอะฮะปรับเนื้อปรับตัวกับรถไม่ได้แต่มาหลังจากครึ่งหลังดีงามมากนะมีชัยชนะตั้ง สามหนนะฮะ จบคะแนนสะสมอันดับที่ห้าด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มของเปโดเนี่ยเริ่มที่จะมาดีนะครับในช่วงตั้งแต่ปลดล็อกตัวเองตั้งแต่ชนะได้หลังจากนั้นก็อาจจะไม่ค่อยล้มแต่ก็ไป ไม่ได้ลงแข่งเพราะว่าไปบาดเจ็บจากนอกสนามฮะไปลงซ้อมมอเตอร์ครอสแล้วก็พักยาวไปนะนี่ก็คือหนึ่งในนักแข่งที่สร้างความแตกต่าง อีกคนเป็นใครบ้างมีเยอะนะฮะอารอนโซโลเปสครับนักแข่งที่หลายๆคนปันใจไปเชียร์เขาแม้ว่าจะไม่ได้ลงแข่งขันในช่วงแรกเนี่ยตั้ง หกสนามเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นมวยแทนฮะ อ่าเขาเป็นมวยแทนเขามาแทน อ่าเฟเนตินะครับก็มาลงสนามมีชัยชนะมีโพเดียม มีหัวแถวให้ได้เห็นตลอด เชื่อเหลือเกินนะครับว่านักแข่งคนนี้ถ้าได้ลงเต็มสนามในปีนี้เนี่ย น่าจะแบบว่าร้อนแรงได้ไม่เบาเหมือนกันนะ ใครอีกครับอ่าเท่าที่จะมองเห็นนะฮะ ก็จะมี อ่าโทนี่อาบอริโนนะโทนี่อาบอริโนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ฟอร์มแม้ว่าอาจจะไม่ได้ว่า peak สุดๆแต่ก็ความคงที่เนี่ยได้ นะฮะความสม่ำเสมอได้คนนี้ เจคดิกสันครับ เจคดิกสันยังคงเป็นนักแข่งที่น่าจับตามองปีที่แล้วก็ถือว่าจบคะแนนสะสมอันดับที่หก จุดเด่นคือทำวันเสาร์ qualify ได้ดีมากแต่วันอาทิตย์ก็อาจจะบางทีก็พลาดล้มบางทีก็โดนแซงง่ายไปหน่อยแต่ลีลาการขับเนี่ยคนนี้โหดจริงๆฮะดังนั้นนี่ก็คือน่าจะเรียกว่าเป็นคนที่สร้างความแตกต่างให้กับก้อง สมเกียรติได้เหมือนกัน น้องใหม่ขึ้นมานะครับแชมป์โลกโมโตทรีสดๆร้อนๆนะครับอิซานเกวาร่า อ่านะฮะคนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง รถเนี่ยโอเคสภาพทีมเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่เจ้าตัวจะปรับเนื้อปรับตัวให้เข้ากับรถแข่งได้แค่ไหนนะฮะด้วยศักดิ์ศรีแชมป์โลกนะก็ว่ากันไป นักแข่งที่เป็นตัวจี๊ดตัวจ๊าบนะครับในโมโตทรีอย่างแม้จะไม่ได้เป็นแชมป์โลกแต่ก็คือตัวเก๋าพอตัวในรุ่นนั้นนะฮะอย่างซิโยกาเซียนะครับอ่านะฮะอย่างนักแข่งเดนิสฟอกเกียร์อีกคนหนึ่ง อ่านะครับดูนะฮะโมโตทูเนี่ยมันจะใช้เครื่องยนต์เครื่องยนต์แบบเดียวกันหมดเลยนะฮะไทรอัมนะครับอ่าไทรอัมเจ็ดหกห้า แต่มันก็จะมีความต่างถ้าเป็นในเรื่องของชุดโครงนะฮะตัวถังเนี่ยส่วนมากก็เป็นคาเหล็กนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามาอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเรียกว่านิดๆหน่อยๆ แต่ชาคาดว่าเรื่องของตัวถังไม่น่าจะเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคาเหล็ก แต่วิธีการปรับเซตรถครับนะ ก้อง สมเกียรตินั้นก็มีจุดเด่นก็คือลีลาการขับที่บู๊ที่ดุดัน ถูกใจแฟนๆล่ะ นี่ก็คือจุดเด่นจริงๆยอมรับนะครับว่าเป็นคนที่ทอนลำดับได้เก่งได้ดีอยู่ ในเมื่อนักแข่งทุกคนนะคุณจะเป็นระดับแชมป์โลกระดับไหนก็แล้วแต่นะครับในเมื่อมีจุดเด่นก็จะต้องมีจุดด้อยเป็นของธรรมดาคู่กันอยู่แล้ว จุดด้อยของก้อง สมเกียรติที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือ จังหวะที่อาจจะใจร้อนไปหน่อย จังหวะที่ไม่น่าพลาดก็พลาดได้ ซึ่งเรื่องราวของตรงนี้มันอาจจะมีแฟนๆของก้องนะครับที่มองเข้ามาเนี่ยมองความเห็นต่างหลายมุม บางคนบอกถ้าจะขับแบบยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มเนี่ยจะขับทำไมนอนอยู่บ้านเถอะ รถแข่งมันก็ต้องบู๊มันก็ต้องดุดันสิ แบบนี้ก็มีเยอะนะฮะอ่าแฟนๆขับที่อยากจะ ให้ใส่เต็มๆเลยล้มเป็นล้มอ่าไม่ล้มคือชนะอ่าก็ว่ากันไปสิทธิ์ของท่านนะฮะ แฟนคลับกลุ่มที่ว่าโอเคล่ะเอาคะแนนทุกสนามได้ไหม อ่านะครับก็รู้อยู่ว่ามีฝีมืออยู่แล้วผมไม่เถียงนะครับผมผมมองว่าก้องเป็นนักแข่งในรุ่น โมโตทู ที่ ฝีมือระดับหัวแถวนะครับอันนี้ว่าไม่ได้พูดเพื่อที่จะอวยอะไรผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ คำว่ามีฝีมือมีความเร็วสูงเนี่ยก้องจะติดอยู่ในตรงนั้นนะครับเป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูง มันก็ต้องอยู่ที่ความสม่ำเสมอด้วยถูกไหมฮะ อันนี้มาร์คมาร์เกซยังพูดเองเลยนะครับขนาดว่าเขาขับแบบว่าบ้าระห่ำทีเดียวขนาดนั้นว่าการจะเป็นแชมป์โลกการจะประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณชนะมากี่สนามมันอยู่ที่ว่าคุณมีคะแนนมากี่สนามอาคิดขำๆนะคุณชนะห้าสนามแต่อีกสิบสนามคุณไม่มีคะแนนเลย คุณไม่ได้เป็นแชมป์โลกหรอกอันนี้เรื่องจริงดังนั้นแฟนๆกลุ่มนี้ก็จะบอกอยากจะให้น้องก้องเนี่ย เอาสัก top ห้า top หกทุกสนามได้ไหม นะก็คือถ้าตราบใดที่คะแนนคุณอยู่ในหัวแถวแบบนี้มันจะสร้างความกดดันไปถึงคู่แข่งคุณ คู่แข่งสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งก็คือการที่ถูกใกล้จี้คะแนนมา ไม่ใช่ว่าแต่เป็นชัยชนะนะฮะ ชัยชนะอย่างเดียวนี่ไม่ได้สร้างความกดดันอะไรให้กับคู่แข่งมากมายนักนะถ้าเกิดว่าคุณสมมติว่าคุณชนะสนามนี้คุณไปล้มสนามนั้นคุณล้มสนามนั้นแล้วคุณล้มล้มต่อไปอย่างเงี้ยอัตราส่วนเนี่ย เขาก็จะไม่กลัวคุณเขาก็จะมองว่าโอ้โหไม่เห็นสม่ำเสมอเลยเออเดี๋ยวก็พลาดเดี๋ยวก็หลุด มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ไอ้พวกที่แบบว่า มันก็ไม่ค่อยได้ชนะหรือว่าได้อะไรสักหน่อยแต่แบบ เหมือนประมาณว่ามีคะแนนสะสมมาดีๆตลอดอย่างอารอนคาเนตเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกนะแม้ว่าเขาจะไม่ชนะเนี่ยถ้าไม่นับที่เขาไปบาดเจ็บเองนะครับผมว่าเขามีโอกาสได้ battle เอาแชมป์โลกแชมป์โลกน่าจะมีการแย่งชิงสามคนด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะอ่าคาเนตก็ไปไปบาดเจ็บจน แล้วก็มาลงสนามอาการยังไม่ดีเนี่ยเลือดจมูกไหลเลยอ่ะ เห็นไหมฮะคาเนตก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างหนึ่งนะครับที่นักแข่งที่ไม่ชนะเลยแต่คะแนนสะสมก็ตามแชมป์โลกอยู่ไม่กี่แต้มเองอันนี้ยังไม่ได้นับตอนที่เขา ร่างกายเขาไม่พร้อมนะครับแล้วเขาก็ต้อง drop ไปเนี่ยอ่านะฮะเห็นไหมดังนั้นก็ถือว่า รักเชียร์ก็ พิสูจน์ตัวเองนะครับนั่นเป็นหน้าที่ของก้องอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าก็ไม่ได้อวยก็คือยังมั่นใจว่าก้องคือนักแข่งที่มีความเร็วสูงเอาผมว่าติด top สามฮะ อ่าแต่ความสม่ำเสมอจะติด top อะไรเพื่อนๆไปลองคิดดูเอาแล้วกันแต่ด้วยนะครับคนไทยก็คงจะต้อง ส่งกำลังใจเชียร์นะครับให้นักแข่งไทยเนี่ยได้ไปเฉิดฉายนะครับยังอยากเห็นธงไตรรงค์เนี่ยโบกสะบัดอยู่แล้วล่ะนะจะโบกสะบัดสนามไหนก็แล้วแต่หรือจะทุกสนามเลยได้ยิ่งดี นั่นก็คือเป็นความรู้สึกของผมจริงๆ แต่ก็สิ่งที่วิเคราะห์สิ่งที่บอกไปสิ่งที่เรื่องราวที่นำเสนอไปเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะก้องเองไม่ได้ว่าอยู่ในพื้นที่ของสื่อเหมือนกับนักแข่งต่างประเทศหลายๆคนผมเองก็ไม่รู้จะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่ามาอะไรถูกไหมฮะน้องเองก็ไม่ได้ว่ามี story ที่แบบว่าในส่วนตัวของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยได้นู่นนี่นั่นไม่ค่อยได้อะไรนั่นอาจจะเป็น character ส่วนตัวของเขาที่เขาอาจจะถนัดแบบนั้นใช่ไหมล่ะผมก็เลยนานๆทีจะเอามาเล่าใช่ไหมนานๆทีอ่ะนะฮะเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าในคลิปนี้ สรุปก้องมีโอกาสที่จะลุ้นเป็นแชมป์โลกไหมเชื่อว่าหลายคนอยากจะให้ผมฟันธง อืมผมว่ามีอยู่แล้วล่ะเรื่องมีนะครับแต่ดูรายชื่อนักแข่งที่ผมไล่เรียงมาดีฮะว่าทั้งน้องใหม่น้องไม่ใหม่ละอ่ะทั้งเก๋าไม่เก๋าเนี่ย ดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าก้องทำตาม step ก็คือเก็บคะแนนสะสมไว้อย่างเดียวเลยครับนะอ่าเอาชัวร์ๆสนามไหนที่ตัวเองมั่นใจมีความเร็ว ที่มันเหนือกว่ามี grip ยางหรือว่าดูรถแข่งเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าไอโอกุระทำได้ดีผมเชื่อว่าก้องน่าจะทำได้ดีเพราะว่ารถแข่งเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกส่วนตัวผมผมมีความเชื่อว่าเขาไม่มีการลำเอียงหรอกฮะ ใครจะมองแตกต่างอย่างผมไม่เป็นไรนะฮะส่วนตัวผมมองว่าทีมก็ปรารถนานะครับที่อยากจะให้นักแข่งทั้งคู่เนี่ยประสบความสำเร็จที่สุดละ ดังนั้นในเมื่อก้องเป็นนักแข่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามีความเร็วสูงเนี่ยถ้าเกิดว่านิ่งและก็สม่ำเสมอในการเก็บคะแนนกว่านี้ โอกาสที่จะอยู่ในหัวแถวแล้วก็ถ้าคุณอยู่ในหัวแถว top สี่ top ห้า top หกได้เนี่ยโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกมันก็ง่ายขึ้นถูกไหมครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องก้องเสมอกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ สามสี่ ทุ่มมาสรุปผลการ shakedown test วันที่สองว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างลากันไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ